สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องชาววาวพี่น้องชาว เอฟ ซี ของช่อง จ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับ สำหรับวันนี้เขามาพบมาพ้อกันนี่ครับนี่ครับพิกัด ทองไห้ทองหน้าครับ ของน้องโชคครับ อยู่พิกัดอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ของทีมงานสาเกตนครครับเมื่อคืนเท่ากับได้ ปล่อยวาวกันนี่ครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ หาตัวครับหาตัว โดย ตัวไล่จากด้านบนไปเลยพี่น้องนี่ แอกโบราณครับสามเมตรครับ หางสะท้อนแสง สองห้องการล้าน เมตรหกสิบครับ ส่วนนี้ครับตัวพระเอก เห็นไหมพี่น้องบ่โฟกัส แอกยักษ์ครับแอกยักษ์ทีมงานเฮาครับทีมงานสาเกียรเฮาครับหกเมตรครับ <laughs> ผมขึ้นล่มแห้งพี่น้องครับ ว่าเอาเครื่องบินครับ ว่าจุฬา ครับ ถือว่า ผ่านพ้น รอดกัน ทั้งหาตัวครับผม วันนี้เขาก็มาเก็บเอากับไผ่แล้วนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำดีๆนะพี่ กับน้องนาวินครับ ใช่อ่ะเดี๋ยวหวนเสื้อขึ้นกัน เพื่อ <laughs> ปล่อยสูงแน่ครับเอาขึ้น อึ๊บ ไป อ่ะย่างมาฝุ่นพี่น้องครับ ไปเมืองต้นเสือกของแอกยักษ์เขา นี่นะครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพื้นที่กว้าง ด้านซ้ายอาจจะมีต้นไม้แน่ครับผม เพียงพอครับสำหรับการปล่อยวาวประมาณ สิบยี่สิบตัวนี่ขึ้นได้ครับ ก็ขยายออกไปด้านขวานะครับหรือว่าด้านหลัง <coughs> โอ้เสามากออกขวานิดนึงครับพี่น้องครับสำหรับวาวแอกแยกเข้า จับคู่ธนูใบ ไว้ขนาดยี่สิบมิลขั้นสองเมตรพี่น้องนี่ สายเบ็ดหนักๆ อ่ะย่างไปไกลๆน้ำกันพี่น้อง ของหน้าของน้องโชค อันนี้ก็เป็นน้องน้ำครับ <laughs> หน้านันฐานบัญชาการพี่น้อง นี่ตะวาวอ่อยต่อย <laughs> นอนเฝ้าทุกมือนะครับ ครับ นะครับ อ่ะย่างเข้าไปว่าไกลๆพี่น้องอ่ะไปน้ำกัน นี่กล่องกำลังสีแลนขึ้นอีกตัวหนึ่งโอ้ยจุฬาขึ้นแล้วล่ะครับสีชมพู ฮะมาฟังกันแล้วกันครับ นะครับ ต้นเสือกเขาปลูกนี่พี่น้องแอกยักษ์ ขนาดสี่มิล ระวังได้กล้อง มันสิโจกกล้องต้องถอยลงต่ำกล้องถอยลงต่ำ จะฝ่าปล่อยเสือกขึ้นตี้ โอ้โอ้โอ้ กล้องต้องสาววาวลงอีกนิดนึงให้มันลอดใต้วาวไปได้ อาจารย์กับปล่อยสูงยางขามเอ้ยขันตั้งสั้นกับปล่อยต้องปล่อยสูงมาขามหัวน้ำอายเลย อาจารย์ปล่อยสูงขามหัวไปเลยเออ เออมาปล่อยสูงเรามายางขามหัวน้ำอายปล่อยสูงขึ้นไปเลย ปล่อยขึ้นไปก่อนให้มันได้ระยะก่อนจังมา เออ นะครับ ปล่อยวาวตัวนี้ นาวินจับเสือกมั้งดู ดึงมั้งดึงมั้งดึงลงมั้งกันน่ะ อืด ดึงไหวไหมลูก ว่าไหวป่ะครับ
ขอใครคือแล้วเชือก
นักหัวเซ่เนี่ยนี่ ครับพี่น้องครับ ทีมงาน เจ้านี้ถือว่า ประสบความสำเร็จครับผ่านผลไปได้ดีสำหรับค่ำคืนอันเหน็บหนาว <laughs> ร่มกับแห้งพี่น้อง นะร่มกับแห้ง วาวกะ ดังเต็มสนุกกะดังเต็มใบครับมัดขึ้นครับ ซูมไปบ้างพี่น้อง ครับ งานนั้นก็ครับความมันเร่ง ครับบรรยากาศตอนเช้า ครับพ้น กล้อง โอเคครับพี่น้องครับหลังจากนี้ครับก็จะเตรียมการเอาวาวลงก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจทางทีมงานสาเกตนครและผมจ่าหลักบนก้นลอยเกินครับ มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานสืบสานในหลักว่าวไทยว่าวอีสานครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ เข้ากะเห็นแล้วครับ ก็การเก็บวาวแล้วตอนเย็นเฮาค่อยมาพบกันมาพอกันไหมในช่วง สี่โมงเย็นเป็นต้นไปอ่ะเดี๋ยวเรามาหยาวกันอยู่หม่องนี้แล้วครับพี่น้องครับพิกัดนี่แหละ ส่วนตอนเย็นจะมีหยังมาเสื้อไผ่ก็ฝากติดตามครับผม สำหรับมื้อเช้านี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเจอกันตอนเย็นสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับผม